ของฉันแล้วเอาเราเรียนด้วยกันมาจนตอนนี้เราเรียนจบแล้วและที่สำคัญเลยนะ ทุกครั้งที่ฉันเรียนจบเนี่ยพ่อกับแม่จะต้องมารับฉันกลับบ้าน
โอ
เออ้
เอ๊ะแต่ว่าวันนี้เนี่ย แปลกใจ
ใช่
เย็นป่านนี้แล้ว พ่อกับแม่ยังไม่มารับฉันเลยว่ะเพื่อน
ไม่ต้องสงสัยหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะเผลอพ่อมึงก็ไปซ่อมรถเหมือนเดิมนี่แน่ เดี๋ยวก็มา
พ่อเหรอ
พ่อมึงพ่อไปซ่อมรถแม่ก็คงไปตามพ่อนี่แน่
<laughs> คงไม่ใช่หรอกแต่ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวฉันกลับเองก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยกันเพื่อนไม่
แต่ว่า
เออกลับบ้านเลย
ต้องห่วง
ก่อนที่ฉันจะกลับเนี่ย
อืม
ฉันตั้งใจว่า จะไปลา มะยม
เฮ้ย
แฟนของฉันซะก่อน
อีมีแฟนแล้วอะไรวะ
มีแฟนแล้ว
อ้าวไอ้ไก่ไอ้กบแกจำไม่ได้หรือไงก็ มะยมลูกสาวพ่อขุนทรงยศไงเพื่อน
อ๋อไม่ยอมเฮ้ยอย่างนั้นเข้าเขาเลย
อ่ะแล้วแกไม่มีแฟนกับเขาหรือไง
ว่า
เอามีสิแฟนกูก็เป็นเพื่อนไม่ยอมนั่นแน่ ชื่อเออแต่ว่ากูไม่กล้าเอ่ยชื่อมันว่ะ
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
รักกันมาตั้งนานแล้วไม่กล้าเรียกมันหรอก
ชื่ออะไร
กระติก
ใช่เหรอ
จริง
ใช่เหรอ
ไผ่เรียกมั่วซั่วเดี๋ยวพวกถีบหน้ากูทำไง
เออ พูดให้ดีนะ
ไม่เป็นไรคนเราก็มีชื่อเหมือนกันเยอะแยะ
มันชื่อเหมือนกันแฟนกูมันชื่อนี้
เออ ชื่อนี้อยู่แล้วนะ
เออ
เออแล้วไป
แล้วแฟนมึงมีไหม
แฟนกูก็คุยคบกันมาสี่ห้าปีแล้วแต่ว่ากูยังไม่รู้จักชื่อเลยกูเรียกเขาตัวเองตัวเองเขาตลอด
เออ